นี่เลยกินไปเก็บอยู่นี่
ครับ เราให้ดูพลอยเพทายขาวนะครับ ที่เหลี่ยมเพชรนะครับ ความแวววาวสวยงามมากนะครับ ความแวววาว ของพลอยขาวนะครับพลอยเพทายขาวเหลี่ยม แวววาวกระจายทั่วนะครับไฟ ไฟทั่วทั้งเม็ดเป็นเหลี่ยมเพชรนะครับ คู่นี้ก็ทำต่างหูได้นะครับคู่นี้ ไฟก็ เป็นกระหลัดนะครับ พลอยเพทายขาว ระยิบระยับเหมือนเพชรพลอยจากธรรมชาติ เป็นพลอยไม่ได้เผาครับเป็นพลอย จากธรรมชาติเจียเสียงแสงแวววาวแทนเพชรได้เพราะว่าเพชรสีขาวก็มีราคาแพง แต่เราไปใช้เพชรเทียมก็ สู้เราใช้ของธรรมชาติที่ใกล้เคียงไม่ได้นะครับของเทียมที่เป็นวิทยาศาสตร์ ก็แนะนำพลอยเพทายขาวแทนเพชรนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ